สวัสดีครับสวัสดีฮะ สวัสดีอีกหนึ่งรอบครับผมอีกหนึ่งลำกับความหล่อนะครับสเต็ปยีราฟแคระนะฮะ เมื่อเช้าเป็น D-Max นะฮะช่วงบ่ายๆเป็นวีโก้นะครับนี่เสร็จเรียบร้อยฮะเป็นงานหยอดแดงเหมือนกันเลเซอร์หยอดแดงนะครับผมนะแต่อันนี้เป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับเมื่อเช้าเป็น8นิ้วครึ่งนะ คุณลูกค้าจากเตาปูนครับผม บอกว่าพอดีมาทำธุระแถวนี้พอดีนะครับก็มาจัดไปเลยความหล่อนะฮะนี่รถใช้งานด้วยนะครับแอบหล่อด้วยนะฮะไม่มีปัญหาครับผมจัดให้ได้ความหล่อ นะครับนี่ คุณพี่บอกว่าดูคลิปผมมาสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ ลองดูแนวทางมาสัก พักหนึ่งแล้วนะครับผมตัดสินใจมาจัดกันเลยหน้าร้านนะครับเซตนี้เป็นเซต TE 37งานเลเซอร์หยอดแดงนะครับพี่ท็อปบอกหิวเบียร์สวัสดีครับพี่หิวเหมือนกันเลยคอแห้งแล้วเนี่ยอากาศกำลังครึ้มนะครับอ่ะนะครับเซตนี้นี่จะถูกจะแพงเอาแดงเข้าว่านะครับผม นะฮะฝาครอบคาลิปเปอร์สีแดงน็อตสีแดงนะล้อ TE 37หยอดแดงนะครับนี่สีแบบนี้เลยจับจ้าบแบบนี้เลยนะฮะเซตนี้เป็นล้อ9ครึ่ง10ครึ่งนะครับเป็นสเต็ปของยีราฟแคระนะฮะ กับยาง 255/50 ขอบ18นะครับนี่ แจมเลยนี่ฮะ เซตนี้ออฟเซ็ตล้อหน้า20ล้อหลัง25นะครับผม นะฮะฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับพี่ๆนะที่กำลังรับชมอยู่นะครับมาชม นะฮะพี่ๆนะท่านไหนนะอยากจัดสเต็ปนี้นะครับใช้วีโก้ตัวเตี้ยอยู่นะครับมาได้เลยนะฮะเมื่อกี้แอบสอบถามว่าทำไมซุ้มล้อหน้าของคุณพี่ยังดูห่างโล่งโจ้งดีจังนะฮะอันนี้ก็สบายเลยยังไม่ต้องเปลี่ยนสปริงนะครับปกติวีโก้นี้ที่ผมทำนี่ส่วนใหญ่สปริงจะล้าตัวค่อนข้างเยอะนะครับผมนะเมื่อวานก็มีเปลี่ยนสปริงนะฮะช่วงหน้ากันไปของวีโก้ตัวเตี้ยนะครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับนะ สวัสดีคุณสายรุ้งนะครับ <laughs> ส่งสติ๊กเกอร์มาขอบคุณครับฝากแชร์ด้วยนะครับผมนะฮะนี่อุปกรณ์ของแถม นี่ครับแถมให้แบบนี้เลยนะฮะอุปกรณ์ส่วนควบต่างๆมาถึงนี่น็อตล้อถ่วงล้อพร้อมใส่ฝาคาลิปเปอร์ติดให้เรียบร้อยนะครับ เซตนี้9ครึ่ง10ครึ่งนะครับกับยางลายจับจ้าบตัวนี้ นะครับลายเดียวกับR111 เลยนะ พี่ๆนะท่านไหนสนใจนะครับมาได้เลยชุดนี้โปรโมชั่นอยู่นะครับจากราคาปกติเนี่ย 24,500 นะครับเซตนี้ นะฮะแม็กพร้อมยางนะฮะยาง 255/50 กับแม็ก TE 37 งานเลเซอร์หยอดแดงเนี่ยราคาปกตินะครับ 24,500 นะครับราคาก่อนโควิดนะครับแต่ช่วงนี้ต้องจัดโปรฮะ ลดแลกแจกแถมเทกันไปเลยนะครับก็เหลือ 18,900 บาทนะครับผม 18,900 บาทขอบคุณพี่เจครับผมนะฮะ นี่ฮะรอๆเลยครับพี่ นะฮะพี่ๆนะท่านไหน มาได้เลยนะครับมาได้เลยอยากจัดรอๆแบบนี้นี่ ฮะ Jack Automax นะครับเปิดทุกวันนะครับผม นะฮะจันทร์ถึงอาทิตย์เลยพี่ๆนะท่านไหน ว่างเว้นจากการทำงานเสร็จงานแล้วเลิกงานค่ำๆมาได้เลยนะฮะเผื่อว่าจะได้เอาวันหยุด ไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะเอาเวลาหลังเลิกงานมาแต่งรถกันนะครับ ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะพื้นที่ใน Facebook ยัง add เพื่อนๆกันได้เสมอนะครับผมจะได้รับชมผลงานกันเต็มอิ่มไปเลยนะครับนี่ผมมีรถหลายๆรุ่นล้อหลายๆแบบนะครับไว้เป็นแนวทาง นะครับ เผื่อว่าพี่ๆนะไหนยังจินตนาการไม่ออกนะครับจะได้เห็นของจริงนะครับนี่ อันนี้เป็น9ครึ่ง10ครึ่งนะครับ นะ ชุดโปรโมชั่นยังรันกันไปยาวๆนะครับยังไม่หมดโปรนะ เผื่อว่า พี่ๆนะสะดวกมา ช่วงเดือนนี้เดือนหน้านะครับก็ยังมีโปรอยู่นะครับโปรลดราคานะครับเดี๋ยวจะหาโปรมาเล่นบ่อยๆแล้วกันนะครับผม โอเคนะฮะขอบคุณมากยังก็ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยนะครับใน YouTube เดี๋ยวผมลงผลงานให้ชมเรื่อยๆนะครับนะ search หาผมได้เลยนะฮะ Jack Automax ตรงตัวเลยนะครับแบบนี้เลย มันหลังคาบังนิดหน่อย นะครับโอเคขอบคุณมากเดี๋ยววันนี้ ลาไปกับของงามๆของแจ่มๆแบบนี้นะกับ TE37 เลเซอร์หยอดแดง5รูตรงรุ่นกับยีราฟแคระตัวเตี้ยนะครับวีโก้นะพี่ๆนะไหนสนใจมาได้ครับผมโปรโมชั่นยังมีอยู่นะครับวันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ